สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ นี่ค่ะ น้องหมานมเปรี้ยวนะคะ เล่นกับพี่นิกกี้นะคะ แม่นุนาถ่าย นี่ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับ นี่นมเปรี้ยวครับ ผมตัวแดงครับ พี่นิกตัวขาวนะครับ ก็เล่นกันนะคะ หลังทานข้าวเย็น ที่บ้านกกอกก่อนหน้านี้ก็มีฝนตก มีฝนตกตอนนี้ใบยางที่ร่วงหล่นนะคะ ในสวนยางก็ได้ผลิใบ ออกมาเขียวชอุ่มแล้ว เนื่องจากฝนตกเนาะสองอาทิตย์ที่แล้วฝนตกอ่า แล้วก็ ใบไม้ก็ผลิขึ้นมาทำให้ดูเขียวแล้ว อันนี้ก็เป็นน้องหมานมเปรี้ยวกับน้องหมานิดน้อยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิเนาะนิกกี้นะคะ เล่นกัน อ่าเล่นกันก่อนนอนนิดน้อยกินข้าวแล้วนิดน้อยง่วงนอนน่าจะกลับบ้านไปนอนแล้วนะคะ นมเปรี้ยวไม่กินข้าว กินข้าวยังไม่กินข้าวนมเปรี้ยวน่าจะไม่หิวเพราะว่า แม่ให้กินขนม กับอาหารเม็ดไปนะคะ แล้วก็เล่นกันกับพี่นิกก่อนเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะสักพักหนึ่ง เขาก็จะเล่นกันประมาณนี้ เมื่อคืนก็เป็นพี่นิกไปเล่นเนาะเมื่อคืนวัน ก็เป็นพี่นิกไปเล่นด้วยที่หน้าบ้านนมเปรี้ยวนะคะ ตอนนี้ก็เล่นกันต่อไป พี่นิกก็โตตัวโตกว่านมเปรี้ยวเยอะนะคะ ดูจากหน้าอก หน้าอกช่วงตัว โตกว่าเยอะเลยนมเปรี้ยวเพิ่งโตได้ขวบหนึ่งนะคะ หนึ่งขวบพอดีนะคะเดือนกุมภาพันธ์ นะมกรากุมภา หนึ่งขวบพอดีแล้วคราวนี้ อ่าก็เลยยังโตไม่เท่าพี่นิกนะคะ ยังโตไม่เท่าพี่นิกอ่ะเล่นกันไปลูกเล่นกันไป ขอบคุณค่านะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหมาด้วยนะคะถ้าใครรักหมาชอบหมาเนาะ ส่วนมากก็จะพยายาม ลงหมาในช่องหมานะคะ ใส่คนไปเล็กน้อยนะคะพอให้ได้รู้จักว่าเป็นช่องคนทำเนาะไม่ใช่หมาทำ คนทำช่องอ่ะพี่นิกเห็นอะไรพี่นิกวิ่งใหญ่เลย น้องเปรี้ยวไม่กล้าวิ่งอ่าน้องเปรี้ยวนั่งรอก่อน นะคะน้องเปรี้ยวก็ทำหมันก่อนนะคะหน้านี้แล้วหลายเดือนแล้วนะคะที่น้องเปรี้ยวทำหมันส่วนพี่นิกนะคะเพิ่งทำหมันไปหนึ่ง เพิ่งทำไปมันไปเมื่อเดือนมกรานี้นะคะ วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้เนาะ เขาก็จะลดความห้าวลงนะคะความห้าวความฮอร์โมนพุ่งพล่านลงทั้งคู่นี่ คือเป็นหมานำร่องเลยนะคะ นำร่องสำหรับการทำหมันนี่นี่ นี่น้อยยังไม่ทำนะคะมินิกกี้พี่นิกทำแล้ว แต่ว่าไข่เขายังไม่หดนะคะหนังที่หุ้มไข่เขายังหดไม่หมด นมเปรี้ยวนี่หดเยอะแล้วนะคะหด หดจนไม่เหลือแล้ว เหลือแต่อีจูอ้าวพี่นิกอยู่ข้างล่างนะคะพี่นิกเอ่อตอนนี้นมเปรี้ยวเป็นมวยปั้มได้เปรียบอยู่ข้างบน เอายังไงเอายังไง เอายังไงนมเปรี้ยวตัวแดงนะคะฝ่ายแดงมีปลอกคอพี่นิกมีปลอกคอไหมหลุดมาเนี่ยมีปลอกคอไหมนี่หลุดมาเลยนะคะ อ้าวไม่มีปลอกคอปลอกคอก็หลุดด้วยนะคะโอ้โหเสียงใครอีทเมื่อกี้เสียงนมเปรี้ยวอีทนะคะ นมเปรี้ยวตัวเล็กกว่านะคะเป็นน้องหมาเพิ่งโต เพิ่งโตเต็มขวบนะคะถ้าจะเปรียบกับคนเขาบอกว่าเจ็ดขวบเท่านั้นเอง นะถ้าเป็นเด็กเด็กถ้าเป็นคนเนาะก็เจ็ดขวบเท่านั้นเอง ส่วนพี่นิกโอ้น่าจะอายุหลายแล้วนะคะน่าจะสิบสี่สิบห้าปีแล้วโอ้ยังเล่นเหมือนเด็กอยู่เลยนิกกี้ เล่นกับน้องนะคะอ่ะเขามีนิสัยเหมือนกันนะคะสองตัวนี้คือชอบเล่นแบบนี้ แล้วก็ชอบเล่นแบบนี้ไม่พอเขาชอบเล่นบอลเล่นตุ๊กตา ปอกมะพร้าวเอาน้องยอมแล้วลูกน้องยอมแล้วนิกกี้นิกกี้ อืม อืมก็ปอกมะพร้าวนะปอกมะพร้าวแข่งกัน เล่นบอลแข่งกันกัดแทะอืมแทะอะไรก็แทะเหมือนกัน อ้าวพี่นิกเป็นฝ่ายชนะครับนมเปรี้ยวยอมแล้วพี่นิกเป็นฝ่ายชนะแล้วครับ อ่าน็อกที่หูนะครับกัดหู กัดหูน้องร้องอีกแล้วก็ เรียบร้อยไปแล้วหนีไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ นิกกี้นิกกี้ชนะนะคะนิกกี้ชนะนมเปรี้ยว ไปกินน้ำกันแล้วนะคะให้น้ำแล้วครับหมดยกค่ะ นะคะ ยกเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> นมเปรี้ยวแพ้ <laughs> พี่นิกชนะเอาขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องม้าด้วยนะคะน้องม้านี่หมาของลุงพลนะคะหมาตัวนี้หล่อที่สุดเลยนะคะในละแวกนี้สง่างามและก็หล่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมด้วยกันจนจบนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะฝากแม่ ช่องของแม่นมเปรี้ยวก็คือช่องหนูนาพาไปดูนะคะแม่ภาคสนามส่วนช่องของแม่ อ่า อุปถัมภ์นะคะก็คือช่องกกอกสเตชันแม่กนิกา พี เอ็น นะคะ อ่าพี่รักยิ้มชาแนลนะคะแล้วก็ พี่จันนะคะพี่จันแม่จันปารีสนะคะจันปารีสชาแนลนะคะติดตามได้นะคะไปเยี่ยมชมหลังบ้านของแม่แม่ผมได้ครับนะคะ ใครมีช่องบอกผมนะครับแม่ผมจะ อ่า ช่วยดูแลนะคะช่วยดูแลแบบว่าประชาสัมพันธ์ให้นะคะ เอาอย่าลืมนะคะอย่าลืมต่อไปก็จะเป็นรายการเก็บข้าวของกลับบ้านไปนอน ค่ะสวัสดีครับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม อ๋อช่องของนมเปรี้ยวยังไม่จบนะคะจะต้องมี จะต้องมีการเข้าที่นอนนะคะส่งนอนกุ๊ดไนท์ด้วยนะคะรอรับชม ตอนต่อไปก็คือกุ๊ด คลิปกุ๊ดไนท์นะครับแม่นุนานถ่ายครับผม